โอเคเอามีคุยเรื่องอะไรต่อใครอย่าลืมนะใครมีของอยากจะให้เรารีวิวหรืออะไรใดๆอย่างนี้นะมาสั่งได้นะจ๊ะโอเคคุยเรื่องต่อไป
ค่ะ ได้เลย เรื่องต่อไปเป็นคลิปหลอนค่ะ
คลิปหลอน
เพิ่ง
คลิปหลอน
คลิปหลอนที่สดๆร้อนๆจากจังหวัดอุดรธานี
ที่ไหนวะ อุดรเหรอ อุดร
มันเป็นยังไงลูก
นะฮะ คลิปนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเวลาประมาณตี
อืม
4กว่าๆพ่อ
อืม
มี
ทำไม
วีลแชร์ค่ะ
ไอ้รถเข็น
มันเคลื่อนเอง
อืม
รถเข็นมันเคลื่อนเอง
เคลื่อนที่เอง โดยไม่มีอะไรกั้น
ตอนตีสี่เนี่ยนะแล้วไม่มีคนอยู่ในโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
ไม่มีเลย
แล้วได้ภาพมาไงอ่ะ
ฮะ
กล้องวงจรปิด
ภาพ
กล้องวงจรปิดจับได้ค่ะพ่อ้
โอ คือตอนนี้คลิปนี้เขากำลังฮือฮากันใช่ไหม
คลิปนี้ คือฮามากค่ะไปดู
เราไปดูคลิปกัน
ชม
กันดีกว่า
เลยดีกว่า
ชมกันหน่อยขอชมกันหน่อย
นี่คือโรงพยาบาล
นี่คือเป็นลักษณะแบบลานใช่ไหมลานในโรงพยาบาล
เหมือนจะเป็นห้องฉุกเฉินไหมแถวๆนี้เอิร์ธว่าแน่เลย
ข้างหน้าปะ
อืม ไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่นมันเคลื่อนมาแล้ว
นี่มา เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ที่อะไรวะเฮ้ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
แล้วตรง
เลี้ยวไปเนี่ยเลี้ยวไป
เลี้ยวด้วยตรงนั้นเป็นลูกอนาถด้วยนะที่มันข้ามอยู่นั่นน่ะ
ใช่เป็นขั้น
จอดละ
จอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อน พักไว้ก่อน
จอดละ
อืมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึงจอดก่อน
แล้วไง
ชมวิวก่อนเนี่ย ยังไง
อืมอืม
คือมันไหลออกมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นี่
มันพื้นมันเอียงเปล่าพื้นมันเอียงลาดออกไปทิ่มลงไปทางนั้นหรือเปล่าวะ
แต่มันถอยหลังนะ
ใช่ไหมล่ะ พื้นวิ่งเอียงกลับไง พื้นแม่งคงเอียงกลับแล้วล่ะอันเนี้ย
ไม่อันนี้น่าจะสูงกว่าปะ
ไอ้เหี้ยถอยหลังด้วย
ก็ไม่ก็ถ้าสูงกว่าแปลว่าไอตอนที่ลงไปมันก็
เออ
ต้อง ขึ้นดิ
ว่าไอตอนที่ถอยหลังมาพื้นน่าจะแบบมีตรงนั้นที่ต่างระดับอยู่หน่อยนึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีคลิปนี้เนี่ยนะมันรถมันออกมาใช่ไหมป๊าบแล้วมันก็เลี้ยวไปไงเลี้ยวไปใช่ไหม
อ่ะฮะ เลี้ยว เลี้ยวครับใช่เลี้ยว
มันมีตัดต่อเปล่ามีตัดต่อเปล่า มีตัดต่อเปล่า
แต่เมื่อกี้มันเวลามันก็ continue เลยนะมันไม่มีเหมือนจะ
ไม่เดี๋ยวดูอีกทีนะเดี๋ยวดูอีกที
แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เวลามันหายไปครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
ใช่มีช่วงหนึ่งที่เวลามันกระโดดไปตอนตี 4ถึง
เพมาเพมา
เพหน่อยดิ เนี่ยเห็นป่ะ
เพมามาละ กูมาละ กูอยากไปเที่ยว
เอ้ยแต่ว่าเวลาข้างบนมันวิ่งเร็วมากเลยนะ
ปั๊บ
อืม
ไม่ใช่ชั่วโมงหรอก
เป็นวิเหรอ
เดี๋ยวดูนะดูนะ ภาพตรงนี้นะ
เนี่ยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเดี๋ยวมันจะกระโดด
ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพราะ ตี 4
มายังแปะนี่ไงมีแปะหนึ่งเห็นป่ะ
ปึ้งแล้วเป็นตี 4:30กว่า อืม
อืม
หายไปประมาณ30วินะพี่เอิร์ธ
อืม
ใช่ใช่
หายไปประมาณ30วิแล้วล้อหน้าเนี่ยล้อหน้าของไอ้ ไอ้รถเข็นคันนี้นะเมื่อกี้มันเบี้ยวอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
อ่ะ
พอเสร็จปุ๊บมันแปะมาอย่างนี้นะ
อ่า
มันตรงนะแปะแสดงว่าถ้าเกิดมีผีใช่ไหมถ้ามีผีนะ
อืม
ผีต้องอย่างนี้นะ
ต้องไงฮะ
สมมุติเป็นผีนะ
วีลแชร์มา
โอ้ผีนั่งวีลแชร์โอ้โหผีนั่งวีลแชร์
<laughs> ช้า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 
อ้าวผีวีลแชร์
ผีวีลแชร์
ผีวีลแชร์
เอามันจะมายังไงมันก็ต้องเข็นมาดิ ใช่
ๆ <laughs> ชอบ
ปีนวีลแชร์ กลับไง
อยากไปทางโน้น
อ่า <laughs> ติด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  เอาออกออก
ลุก ล้อ
แสดงว่าผีคนแก่
ผี
ผีคนแก่
<laughs> ออกจากวีลแชร์
ไม่จะนั่งวีลแชร์ทำไมอ่ะนั่งวีลแชร์ทำไม
โอ้
เออเออ
เตะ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 ล้อเตะล้อเออ
เตะล้อไอ้ตรง
โอ้โหพยายามชิบหายเลยผีเนี่ย ถอยกลับด้วย ถอยกลับถอยกลับ
ยากอะ
เออ
มีความมุมานะ
ไม่หรอกผมว่าอันนี้ ไอ้ตรงยังมีข้อสงสัยเลย ไอ้แว็บหนึ่งที่หายไปเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมทำไมล้อมันแบ้แล้วปั๊บมันตรง
ช่วงเวลานั้น ใช่ใช่ใช่ ปุ๊บกลับมา
แต่อันนี้เราก็ไม่ลบหลู่นะไม่ลบหลู่นะไม่ต้องตามมานะดูให้นะอันนี้ที่อุดร
อืม ค่ะ <laughs> อุดรนั่นแหละ
อุดรก็อยู่ไป
อยู่ที่อุดรนะช่วงนี้เราไม่ว่าง
ไม่ว่า
ไม่ต้องมาอธิบายแล้วว่าทำไมถอยกลับได้นะไม่ต้องกูไม่อยากรู้
แต่เห็นเปาบอกว่าวีลแชร์นี้เขาเป็นวีลแชร์บริจาคป่ะ
อ๋อใช่เป็นวีลแชร์ที่เจ้าของอะค่ะคือลูกหลานเนี่ยบริจาคมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าคุณตาที่เคยใช้คุณตาหรือคุณยายนี่แหละ
อืม อืม อืม
ที่เคยใช้เขาเสียไปแล้ว
กูวิจารณ์ไปแล้วด้วย
ก็เนี่ยฟังไม่ฟังให้จบก่อน
วิจารณ์กูทำท่าล้อด้วยทำท่าล้อด้วยทำท่าล้อคุณยายด้วยอ่ะ
แต่แล้ว เราก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าเปาฟังมาอีกทีนึง
เออ
ไม่ได้ล้อคุณยายนะ คิดว่าเอ๊ะมันมายังไงนะ
ไม่อยาก
อย่างนี้เฉยอ่ะ
เออแต่ชอบประเด็นนะผีผี
มา คุณตาค่ะเคย
เออ
ผีวีล
ใช้
อ๋อคุณ
แชร์
คุณตาค่ะที่เคยใช้แล้วเสียชีวิตค่ะอ๋อโอเคโอเค
ตา อื ม แต่มันก็เป็นอะไรที่
ขอโทษขอโทษคุณตาเขาก่อน
ขอโทษครับคุณตา
ขอโทษคุณตา
<laughs> ไม่ต้องมานะ
คุณตาครับขอโทษครับคุณตาครับขอโทษแล้วนะ
ขอโทษ
ไม่โกรธกันนะเป็นคริสต์ด้วยไม่มีพระเพ้อไม่มีด้วยเป็นคริสต์ด้วยสวดอะไรก็ไม่ได้ด้วย ปากกี้กลัวผีใช่สิกูกลัวผี แต่ยังล้อผีเมื่อกี้ไม่น่าเลย
แต่ว่า
เออ
ไม่ได้ล้อหมายความว่าเขามายังไง
เขา
อืม
เป็นผีนั่นน่ะ
อ่ะแล้วสมมติว่าตัดต่อแล้วมันจะเขียนกลับมายังไง
อืม
ไม่รู้
มีอะไรดึงไหม
ดึงเชือกเหรอ
สมมติว่าคนแกล้งตัดต่อจริงๆอย่างเงี้ย
ส
แล้วเขาจะให้วีลแชร์มันเขียนกลับมายังไงจริงป่ะล่ะ
เอาเอ็นดึงใช่ไหม
ได้ดิ
เอาเอ็นดึง
แต่ถ้าสมมติว่าเอ็นดึงเอิร์ธเคยลองแล้วเอาเอ็นดึงมันจะเอียงนะมันจะ
โอ้ ล้อมันก็ไม่ตรงขนาดนั้น
สมมติว่าเราผูกด้านขวามันก็จะเอียงด้านขวาไปอย่างนี้แท
อืม
ไม่รู้นะตอนนี้ไม่ค่อยกล้าวิจารณ์
บไป กลัวลุง
กลัวคุณตามา
ร้านเราไม่มีร้านเราโอเค
คุณตาไม่รู้จักใช่ไหม
อ๋อคุณตามไม่รู้จักหรอกเราไม่เคยบอกแผนที่
นี่เรานี่ทำที่ร้านบ้านกงกิ๊กเนี่ยอยู่ร่วมได้ดี
สาขายากโอเคไปเลยครับไปเลยครับร้านร่วมมาดีนะครับ
ไม่ พ่อก็จะบอกว่านี่ติ๊กนะ
นี่ติ๊กนะนี่ติ๊กนะ
ทักทายคุณบังออนที่ชมอยู่ดอนเจดีได้นะคะ
คุณบังออนนะคะคุณ
คุณออนคุณแม่สวัสดีครับ
แม่แม่แม่
แม่
ทำน้ำพริกปลาไปถึงไหนแล้วฮะ
ใช่น้ำพริกปลาแม่บอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวเอามาให้กิน
แม่ถ้าแม่ทำเสร็จแล้วแม่ทำน้ำพริกมาก็มารีวิวกันตรงนี้ได้แต่แม่ต้องยอมรับนะอร่อยแม่อร่อยผมวิจารณ์ตรงๆนะผมจะบอกให้นะ
ได้ แม่บอกว่าเดี๋ยวเอามาให้กินไม่มีขาย
อ้าว
อ้าว ทำเฉยๆทำกินเฉยๆฮะ
ใช่เก็บไว้กินเองอร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยมากก็ทำขายดิมากจริงเชียว
อ้าวแล้วรีวิวทำไมอย่างนั้น
ฮะอยากให้ชิมกัน
รีวิวกันเฉยๆ
ไม่จะมาให้
เฉย
ลองชิมว่าโอเคไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ชิม
ๆใช่
คุณตาชอบรสออริจิไหมคุณตาชอบรสออริจิไหม
คุณตาไหนคุณตาไหน
ตาไหนวะ
คุณ
<laughs>
คิดที่วัดทิฏฐิวัฒน์อะไร
ถามใคร
ตาไหนวะ
กิติวัฒน์รัฐธรรมอะไรเนี่ยรัฐธรรมคุณตาชอบถามคุณตาเหรอเดี๋ยวจะถามให้
ถามใครคะ
คุณตาคุณตาคุณตาออกจากอุดรมาเลยนะ มีคนเนี่ยชื่อทิติวัฒน์
ถ้าถามหา
ไม่ เมื่อกี้ถามว่า
ไปหาก็ได้
ว่าจริงเชียว
คุณตาชอบรสอะไรแล้วหันไปเอามีเก้าอี้ตรงนี้เลย
ออริจิ คุณตา
เออว่ะ
คุณตา
คุณตาไป ไป
อ๋อเดี๋ยวมีข่าวใหม่มีข่าวใหม่ครับเขา
เขาบอ
เรื่องอะไร
บอกว่า
กว่า
ฮะ
หมอ
คุณหมอที่โรงพยาบาลคือเป็นเหมือนผออย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
บอกว่าที่โรงพยาบาลเขาว่ากันว่าวันนั้นลมแรงอาจจะเป็นเพราะลมครับ
อ๋อแรงลม
อ๋อ
แต่
ก็เป็น
เฮ้ย
ถ้าเกิดมีลมไม่น่านะเพราะว่าเก้าอี้มันอย่างอื่นก็
ไปได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่ามันพัดเฉพาะเก้าอี้มาเพราะเก้าอี้เป็นชนิดเดียวที่มีล้อใช่ป่ะ
ปลิวนะ
อ๋อเคลื่อนที่ได้
ล่ะ เคลื่อนที่มาปั๊บแล้วมันพัดโต้กลับมาอีกทีเลยถอยหลัง
ข้ามลูกระนาด
ไหน โอเคคุยกันเล่นๆนะจริงจังซีเรียสบ้าเดี๋ยวเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่น
เอามีเรื่องอื่นอีกไหม
หมูไป
<laughs> ไม่มีแล้วหมด
เขา
แค่นี้
แล้ววันนี้
บอกว่า
เหรอโอ
หมดแล้ว
เขาบอกรอฟังผีช่อง
วันนี้หมดแล้ว
้
แอร์
ฮะ
ผีช่องแอร์
เขาบอกรอฟังผีช่องแอร์
ผีช่องแอร์
มีคนถามหา
อลิซาเบธหรือเปล่าพ่อ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วโอเค
ไม่มี อืม